นะคะมื้อนี้นนทิยาได้มาเยี่ยมเฮียโกอยู่โรงพยาบาลนะคะ มาตามแนวทางอาจารย์บอกว่าเลขมาแล้วอยู่กับเฮียโกนะคะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้า24ตรงๆบ่ได้กลับนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์ให้มาฝากไว้นำเฮียโกแล้วนะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นนทิยามาเยี่ยมเฮียโกแล้วเฮียโกสวัสดีค่ะ
อืมหวัดดีครับ
เป็นจั่งใดดีขึ้นไปย้ายจากโรงพยาบาลกาฬสินธุ์มาห้วยเม็ก
ก็ ดีขึ้นอยู่
อื
<chuckles>
ม
เพราะว่าอยู่พู้นมีสายน้ำเกลือมันย่างบ่ได้ อันนี้เขาเจ้าใส่แต่นี้ไว้ซื่อนี่
อืม หมอเพิ่นอยากให้ลงมาย่างบ่อยๆแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นว่าอยากให้ย่างมื้อหนึ่งเช้าชั่วโมงหนึ่ง
อืม
แลงชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ยามเวลาไปผ่ามันจั่งพังผืดบ่หลายว่าซั้น
จ้ะวินบ่เวลาย่างนี่วินบ่
บ่เดะล่ะครับ บ่วิน
อืม
ก็ย่างธรรมดาอยู่
เป็นหยังนนทิยาคือได้มา FC ก็สิข้องใจอยู่ว่าไปตามฮอดโรงบาลไปตามฮอดบ้าน
<chuckles>
อาจารย์ของเฮียโกเพิ่นโทรไปบอกนนทิยาว่าแนวทางเพิ่นโทรมาให้เฮียโกแล้วนนทิยาก็เลยจำเป็นต้องมานะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเฮียโกบางท่านบางคนอาจจะเบิ่งเฉยๆบ่ได้ซื้อเพราะว่ามันก็บ่เข้าหลายงวดแล้วงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้เด้อค่ะ อันนี้คลิปแรกนะคะ คลิปแรกเฮียโกให้แนวทางก่อนเลขออกประมาณ9มื้อ เลขติด มี4มี6มี8มันออก24บนออก26ล่างนะคะ เท่ากับว่าเลขติดมาทั้งสองตัวนะคะ
มาทั้งบนทั้งล่าง
มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วเพิ่นก็ให้94 69 24 14แล้วเพิ่นก็เน้นเน้น24เน้นถูกโตพี่น้อง เน้นบนกันล่างนะคะ เน้นบนเน้นบนเน้นถูกโตอีกต่างหากนะคะ แต่ว่าก็หลายคนหลายท่านบอกว่าเบิ่งเฉยๆบ่ได้ซื้อ เพราะว่าเวลาซื้อมันก็บ่ออก เวลาบ่ซื้อมันก็ออกนะคะ
อืม
ก็มี FC ฝากค่ายามาผ่านทางช่องของเรานะคะ คุณสุพัฒน์500คุณธัญลักษณ์500คุณระดา300 FC ไม่ออกนาม400นะคะ ฝากมาให้เฮียโก1,700 บาทนะคะถึงมือแล้วเด้อค่ะ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
นะคะ ได้ยินอาจารย์โทรมาอาจารย์ว่าแนวทางอาจารย์โทรให้เฮียโกไว้แล้วเด้อนนทิยาอยากได้กลับไป เอากับเฮียอยู่โรงพยาบาลห้วยเม็กหนูก็เลยมาค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดงวดนี้
เออเพิ่นให้มาแล้วล่ะให้บนให้ล่างเทื่อ
เพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายบ่
ก็บ่ทันถามบ่นี่ ทันถามอยู่ว่ามีโค้งสุดท้ายบ่
อืม เพิ่นบอกว่างวดนี้บ่ได้กลับคือเก่าบ่
บ่ได้กลับคือเก่าครับ บ่ได้กลับคือเก่า
อื ม
อันเพิ่นให้มาตรงๆเลยล่ะ เพิ่นให้ซื้อตรงๆเลยแล้วเพิ่นก็เน้น
ตรงๆ
ให้เน้นให้เน้นพร้อม
เน้นแบบใดลักษณะการเน้น
ก็เป็นตัวซื้อหลายจังซี่ตัวเน้นเนาะ ไม่ยังไดเน้น
ตอนที่หนูเว้ากับเลามื้อเช้าเลาบอกว่า มันจะมีแถวบน แถวบนเน้นบนกันล่างแถวล่าง
เออ
เน้นล่างกันบนเพิ่นเว้าประมาณนี้แม่นบ่คะเฮีย
แม่นแม่น
อืม
เล
เอาเว้า
ขบนนี่คือจัง85 89เป็นบน
บน อ๋อ
แล้วก็229เป็นบนแต่ให้เน้น
อืม เน้น
กันล่างนิดหน่อย
อืม
ข้างล่างก็มี49แล้วก็774ตัวนี้เป็นตัวเน้นนะ
ข้างล่างเน้น 74
ตัวเน้น เน้น74อันไก่79อีกกันไว้
อืม
ซื้อล่างกันบนหน่อยๆอย่างที่นะ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วโตที่เพิ่นเน้นข้างบนเน้น29แม่นบ่
แม่เน้น29ข้างบน
ข้างล่างเน้น74
เน้น74
แถวบนนี่คือบนแถวล่างคือเลขล่างเดี๋ยวหนูสิเขียนให้
แม่นแม่น แถวบนคือบน แถวล่างคือล่าง
ย้าน FC บ่เข้าใจ เอาแบบชัดเจนเด้อค่ะบางคนก็เข้าใจง่ายบางคนก็ เรียนน้อยคือนนทิยาเข้าใจยาก
คือเน้นมั้งหันน่ะเน้น2ทีบนเนาะ
แม่นมันก็ออก24มาตรงๆเนาะ
มันก็ออก 2 ทีตรงๆเลย
เลขของเพิ่นขอดีคือหยังคือบ่ได้กลับเนาะ
แม่นคือบ่ได้กลับหลายตัวอยู่เที่ยงบ่ได้กลับ
บ่เปลืองทุนเนาะ
ก็คือหน่อยตัวคือเก่าจังซี่นะ
งวดที่ผ่านมานี่ มา4คู่
มาที่ครูหมดก่อน
งวดนี้มา8คู่ อาจารย์ เพิ่นเว้ากับนนทิยาเพิ่นโทรไปเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อเอง100งวดบ่เข้าจักงวดจะเคลื่อนแค่แต้มหนึ่ง
ที่เขียนแต้มหนึ่งแกว่า
เพิ่นเลยบ่ซื้อเลยค่ะเวลาเพิ่นบ่ซื้อนี่มันจะเข้าทุกงวด
แม่น เพิ่นเลยเท่าให้ซื้อจังซี่นะ ผู้รู้จัก
ความหมายเพิ่นให้หลายๆคู่นี่เอาแบบบ่พลาดเลยแม่นบ่
แม่นเอาแบบบ่พลาดเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่างวด91ถ้าเพิ่นให้แบบนี้มันก็เข้า
แม่น เข้าเพิ่นว่า
สรุปว่ามีส่ำนี้เนาะ นนทิยาจะโชว์เด้อค่ะ
มีส่ำนี้ล่ะ บ่มีดอกของใต้
แนวทางของเฮียโกนะคะงวดวันที่1สิงหาคม2568นะคะอาจารย์ให้มาแล้วเอานนทิยาจะอธิบายทีละแถวเด้อค่ะแถวบนคือเลขบนนะคะ85 89 29นะคะ29เป็นตัวเน้นแถวบนนี่จะเน้นบนกันล่างกันล่างคือซื้อนิดน้อยบ่ค่ะเฮีย
แม่นการล่างคือซื้อนิดหน่อย
แถวล่างเนี่ยจะเป็น49 74 79นะคะเน้นล่างกันบนนะคะทั้งหมดทั้งมวลตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ เขียนตรงๆค่ะ บ่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ มันก็บ่ได้เปลียงทุนเลยเนาะ
แม่น
เพราะมันบ่ได้กลับ
เลขหลายคู่อยู่เที่ยมันยัง บ่ได้กลับมันบ่เปลี่ยน
นอนอยู่โรงพยาบาลฝันบ่ ฝันดีบ่
บ่ทันได้ฝันอยู่
บ่ฝันเลยติแม่บ้านก็นอนอยู่นำกันบ่ฝันเลยติแม่ตันก็
นอนนำกัน แต่นอนอยู่กฐินนั่นนอนฝันมา บักล้านนั่นล่ะขับรถแมคโครอีแม่ได้ถือเลข 26เลขมันเลขรถแมคโครมัน260เนาะ
จ้าอ๋อ 260ก็ตัดซื้อ
เลย
26กับ2 กับ 60ถูกจ้อย
แม่นแม่น เลขอัน เลขเฮียนอีทุนหม้องขับรถมา มันเป็น30เนาะมันถึงไปออกเลขลาวเจ้าของก็เลยบ่ซื้อ
ออกเลขลาว
ลูกก็เลยซื้อให้ซื่อ20 บาท
คือได้ยินว่าเฮียว่าสิเอาเลขซุมนี้นอนเสี่ยงเบิ่งมื้อแลง
แม่นสินอน
สินอนอยู่โรงพยาบาล
เสี่ยงงวดก่อนสิ ก็บ่ได้เสี่ยงดอกได้มาแต่โดนมันก็บ่ฝันเดะล่ะ
24ปล่อยตั้งแต่ต่องวดเนาะ
แม่น
ก็บ่ฝัน
บ่ฝันเลย บ่ฝันดีฝันหยังเลย
เอาพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเอาอธิบายอีกรอบแถวบนนี่เน้นบนกันล่างแถวล่างนี่เน้นล่างกันบนนะคะ บนนี่จะมี85 89 29นะคะตัวเน้นเน้นคือ29เน้นบนกันล่างนะคะแถวล่างนี่จะเป็น49 74 79นะคะเน้น74นะคะ
บอกเพิ่นแหน่
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ
เออบ่ต้องกลับเลย คันกลับบ่ถูกเลย
เน้น29บนเน้น74ล่างนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ก็บ่ได้ถามเพิ่นแม่นบ่ว่ามีโค้งสุดท้ายบ่เพิ่นโทรมา
บ่ทันถามอยู่
มื้อนี้เฮีย
มื้อนี้บ่มีปากกาก็เลยบ่ถาม
อาจารย์เพิ่นก็ไปฟอกอยู่แม่นบ่
ฟอกเนาะฟอกคือกันรอบบ่ายคือกันนี่
แต่ว่าเพิ่นฟอกอยู่อำเภอหนองกรุงศรี
น้องจีบ่ายโมงก็เข้า บ่ายโมงก็ได้เข้า ฟอก
อาจารย์ก็เป็นโรคไตเฮียโกก็เป็นโรคไต
<laughs>
<laughs> ต่างคนต่าง
ต่างคนต่างเป็นโอ้
นอนอยู่โรงพยาบาลบ่ดีคือนอนอยู่บ้านเราเดะเนาะ
บ่แล้วนอนอยู่กฐินว่าหั้นที่มื้อหามื้อจั่งได้ฟอกก็มี
มัน อยากกลับบ้านไปบัดนี้
โอ้ก็อยากกลับมาห้วยเม็กเราล่ะอยากกลับมาฟอกนี่แหล้ว
ฟอกอยู่นี่
บัดนี้มันฟอกดู๋โพดเดะมื้อวานก็ฟอกมื้อนี้ก็สิฟอกอีก
เอ้าคือฟอกดู๋แท้
คิวมื้ออื่นบ่มี คันวันจันทร์มันก็สิโดนโพดนะ
มื้อใดหมอสิให้กลับบ้าน
ยังทันได้มีหยัง
บ่มีกำหนด
บ่มีกำหนด
มี <laughs> ถ้ายังบ่ทันกลับบ้านโค้งสุดท้ายหนูก็ต้องมาหาอยู่นี่อีก
แม่นนะ
ให้หายไวๆเด้อ
ก็ต้องมาหา
ส่วนมาก FC คอมเมนต์มาให้เฮียสุขภาพแข็งแรงขอให้หายไวๆเว้าคำเดียวกันหมดนะ
<chuckles> ครับ ขอบคุณหลายๆ
บางคนก็ว่าเสียดายจังดูอยู่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเห็นไม่เข้าหลายงวดเลยไม่ซื้อว่าซั่น
อะฮะ มันก็ มีหลุดมีหยังบ้างเนาะก็ธรรมดา
แม่นค่ะมีเข้ามีหลุดเนาะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ
คันเข้าซุงวดเราก็ รวยซะแล้วเนาะ
แม่นแม่น แต่ว่าเฮียก็ยืนยันว่าเฮียบ่ได้ซื้อเนาะ
คันเฮ็ดได้ซุมื้อ แม่นบ่ซื้อ
ส่วนมากอาจารย์เพิ่นสิสั่งไว้ว่าอย่าซื้อเด้อสิว่าแม่นบ่
แม่น
ถ้าซื้อแล้วมันจะเคลื่อนจั่งซี้เนาะ
เออมันสิเครียดเพิ่นว่าก็เลยบ่ซื้อ
เพราะว่า FC ลงทุนไปแล้วเราก็บ่อยากให้ FC ผิดหวังเนาะอยากให้เพิ่นโชคดีเนาะ
แม่น โอ้ยอยากให้โชคดีอะเนาะอยากให้โชคดีซุงวดแหล้ว
เพิ่นถูกเพิ่นก็แบ่งมาให้คือเก่าเนาะนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับเฮียก็ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ
แม่น
0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์เดี๋ยวจะเขียนให้อีกรอบนึง มันเป็นเบอร์ไลน์ด้วยค่ะ1934มันจะเป็นไลน์นนทิยาศรีรอดนะคะ ผู้ใดอยากทำบุญอยากซอยค่า หมอค่ายานะคะนนทิยาจะส่งหมายเลขบัญชีให้ทางไลน์นะคะ
แม่น ทั้งอยู่คนอยู่ที่ทั้งงวดก่อนได้19มื้อ20มื้อเลยติ
นี่ <laughs> เกือบเดือนแล้ว
<laughs> เกือบเดือนแล้ว
นะคะเบอร์ไลน์นะคะ 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นนทิยาศรีรอดนะคะผู้ใดอยากซอยคายา คากับเขาเฮียโกนะคะขอบคุณ FC นะคะที่ให้ความไว้วางใจทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะขอบคุณเฮียหลายๆเด้อค่ะขนาดบ่สบายก็ยังหาแนวทางมาแบ่งปัน
ครับขอบคุณครับ
FC นะคะ
ให้ถือเลขทุกๆคนเด้อ FC ให้รวยๆปังๆ
เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นดีดีพี่น้องบางครั้งเพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นก็ให้ภรรยาเพิ่นเว้าคลิปแทนนะคะให้เฮียโกหายไวๆนะคะ
เฮงๆ <laughs>